อาการประจำรุ่น หนึ่ง เพลา balance เสื่อมสภาพ อาการที่เจอก็คือเครื่องจะมีเสียงดังครับ สอง ระบบเกียร์ อาการที่พบกระตุกเข้าเกียร์ไม่ได้ แนะนำให้ลองเช็ค speed sensor อย่างแรกครับ สาม ชุดเฟืองโซ่ timmer สึก อาการที่พบก็คือเครื่องสั่นมีเสียงดัง สี่ ชุดกล่องควบคุม ระบบไฟฟ้าเสื่อมสภาพตามอายุรถที่มากขึ้น ห้า ระบบความร้อน หม้อน้ำ วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ และท่อน้ำ ต้องเช็คดูบ่อยๆครับ หก ไฟโชว์ระบบ เอ บี เอส บี เอ เอส และ อี เอส พี แนะนำให้เช็คเซ็นเซอร์ก่อน ถ้าไม่หายค่อยเช็คที่กล่องครับ เจ็ด ระบบปรับอากาศ ถ้าแอร์มีปัญหา อย่างแรกที่ควรเช็คดูก็คือระบบความร้อนครับ ว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหม จากนั้นเช็คพัดลมหน้าเครื่อง เช็คน้ำยาแอร์ ตรวจดูการรั่วซึมครับ แปด เฟืองพับกระจกมองข้างซ้ายขวาแตก บางครั้งนะครับมันเกิดจากการเดินชน หรือโดนมอเตอร์ไซค์ชนทำให้แตก แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเฟืองทองเหลืองครับสำหรับชุดควบคุมกระจกมองข้าง ถ้าเกิดเสียไม่ค่อยแนะนำให้ซ่อม ซื้อมือสองจบง่ายกว่าครับ